สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
อยู่กันกับแองจี้และ
อีจริงค่ะ
กับชีวิตชอบเที่ยวนะคะ วันนี้ขออภัยเสียงแอบแหบเล็กน้อยนะคือแบบว่า <laughs> รู้สึกแบบว่าทำงานหนักนะคะ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะก็วันนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารค่ะชื่อร้านอาหารว่าอะไรนะ
ใช่ๆค่ะ ร้าน New York Steakhouse
ใช่ซึ่งเป็นร้านที่ค่อนข้างแบบเก่าแก่
ใช่ แล้วโด่งดังนะแต่ก่อนโด่งดังมากเรียกว่าต้องรอคิวกันเลยอะอืม
มากและโด่งดัง ที่โรงแรม JW Marriott นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ JW Marriott สุรวงศ์ โนไม่ใช่
No No JW Marriott ตรงเพลินจิต
อ๋องงไปหมดแล้วนะ
เออ อยู่ตรงสุขุมวิทซอย2ค่ะ อันนี้ ไปหลายโรงแรมเบอร์ <laughs>
JW Marriott สุขุมวิทนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาลองชิม steakhouse กันคือเราคาดหวังมากเวลาที่ร้านที่เป็นชื่อร้าน New York Steakhouse something Steakhouse ตื้อ
ใช่ๆ
Steakhouse แสดงว่าสเต็กเขาต้องอร่อยค่ะ
แต่ร้านนี้ก็เป็นมิชลินด้วยนะฉันลืมบอกเธอ แต่ว่าเป็นมิชลินไกด์
เป็นเลย
อืมใช่
เดี๋ยวลองดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูว่า ร้านอาหาร New York Steakhouse ร้านเก่าแก่ชื่อดังอยู่มานานแล้ว
ใช่ค่ะ
จะยังเก่าอยู่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองมากินเขาเรียกว่าลองมาชิมสเต็กเขาดูถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชิมกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะ
ขออนุญาตเช็ดมือก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันด้วยที่ขนมปังเธอ
นี่ค่ะเช็ดมือก่อน
แล้วก็ขนมปังเขาดูแบบน่ารักบุกวิกมาก คือมันเป็นเหมือน feel ทำเป็นสี่อันแบบนี้ มีไม้เสียบแบบนี้นะคะ ไม้เสียบแบบมีดไม้เสียบแบบนี้
<chuckles> เก๋เก๋นะ
ซึ่ง
เก๋
แต่ละขนมปังอ่ะก็จะมี 4 ชนิดนะคะแล้วก็เนยเนี่ยจะมีเป็นgarlic
ใช่ค่ะ
butter นะคะที่เป็นแบบเนยน่าจะทำเองนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีแบบ
ใช่ๆ
มีลาย New York Steakhouse แบบนี้นะคะกับ
ใช่ค่ะ
plain butter นะคะ เรากินเยอะมากไม่ได้นะเราก็สลับกันชิมๆแล้วกันนะ
ไม่ ได้ค่ะชิมๆขนมปังมี4แบบนะเนี่ยอืม
โอเค แล้ววันนี้ ใช่ แล้วมาพร้อมกับมีที่เสียบออกไปอย่างนี้เลย เห็นแล้วมันเสียวไส้นิดนึงเหมือนกัน ถ้าเกิดมาพาลูกเด็กเล็กแดงมาก็ระวังนิดนึงนะคะ น้องคือแบบอย่างนี้มาเลยนะ
แต่ที่นี่เมื่อกี้นะแอบถามเขาแอบบอกนะคะว่าใครมีลูกเด็กเล็กแดงมาไม่ได้นะคะเขาไม่ให้เด็กที่อายุต่ำกว่า8ขวบเข้ามานะ
เอาเหรอเราเพิ่งรู้เนี่ย
จริงจริงจริงเพราะว่าเขาบอกมันจะเหมือนทำเสียงดังแล้วก็ disturb อะอืมใช่
อีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวอาวุธทิ่มแทงบุตรหลานของท่าน เพราะว่าเสียบมาแบบนี้เลย
<chuckles>
ยังติดใจอยู่ยังติดใจอยู่นะคะ
โอเคต่อไปเอาไหนดี
อ่ะมา เอายังไงดีอ่ะดึงเลยได้ไหม
เอาตัวนี้ก่อนไหมเออได้ๆดึงมาเลยค่ะดึงมาเลยเขาก็จะมีการ warm มาให้เราก่อนนะคะว่าแบบเออยังไง
ว้าว อันนี้เป็นแบบ rye bread นะคะ
ใช่
ของเธอเอาขอบไหมหรือเอาตรงกลาง
ๆได้ๆเอาขอบก็ได้จ้ะโอเคนี่นะคะ
อุ้ยเล็กไปหรือเปล่า
นี่ พอแล้วอืมอันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็
ได้เนาะโอเค ขนมปังนิ่มมาก เพราะว่า
คือเขาจะ warm มาก่อนให้มันร้อนๆน่ะค่ะ
ใช่ มันแบบว่า มันแยกเป็น4อันนะ แล้วขนมปังมันไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
อร่อยไหม
นุ่มเลยเนี่ย
เดี๋ยวลองกับ
คือฉันแบบ ใช่ อันนี้ก็คือเราจะขอลองเป็นแบบ
ขนมปังเขาแบบกรอบนะ ข้างนอกกรอบนอกนุ่มใน เลอะเทอะไปหมดแล้ว
ขอลองเป็นแบบไอ้นี่นะฉันลองเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ garlic เปล่า
ขอลอง garlic ด้วย
เออ garlic
garlic butter นะคะ
เพราะว่าธรรมดาเราก็มันคงธรรมดาไป
อืม
อืม อร่อยเลย
อร่อย
เป็น garlic แบบ เหมือนขนมปังกระเทียมเลยอะ
อืม
หนาเลย
อันนี้มันเป็นเหมือน rye bread นะคะเป็นขนมปังสีน้ำตาลเนาะ
อืม
อร่อย
อร่อยเลยค่ะอร่อยอร่อย
ว่าตัวอื่นเธอลองชิมแล้วกันยังไม่กล้ากินเยอะนะคะ
ได้ นี่น่าจะเป็นธรรมดาไม่ชิมเนาะ เอาตัวนี้ดีกว่า มันเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรอันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆกับ
งาขาวเนาะ
งาค่ะงานี่น่าจะโอเค คือแองจี้ก็จะกินมากไม่ได้นะคะเพราะเขาเป็นยีสต์แพ้ยีสต์ มันจะชิมให้ตัวนี้จะเป็นตัวงานะคะเนี่ยค่ะ ก็ลองชิมให้ว่าเป็นยังไงว่ามันอร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย อืมอร่อยอ่ะ อร่อยเนาะ
เราว่าใส่ garlic butter เอาอร่อย
อืม
เนาะด้วยความแบบ
ซอสเขาอร่อยอ่ะ อืม ซอสเขาอร่อยมันก็เลยอร่อย
butter อร่อยไม่ใช่ซอส
อืมเออใช่ butter อร่อยมันก็เลยอร่อยให้ จริงๆขนมปังมันเหมือนจะดูเหมือนมันแข็งอะแต่มัน
อืมแต่มันนิ่มมากทุกคน
ไม่แข็งเลย มันนิ่มมากมันนิ่มมากค่ะ แล้วข้างนอกเขามันเหมือนกรอบนอกอะแล้วมันก็แบบนุ่มในตรงเนี้ยมันยังเป็นแบบเสียงกรอบๆอยู่เลย
อืม
อืมเราชอบนะเราชอบ
ถัดมานะคะเราก็วันนี้เราสั่งเป็นซุปซึ่งเราสั่งเป็น French Onion Soup นะคะเป็นแบบนี้แต่เราขอให้เขาแบบ separate มาให้เป็นแชร์2นะคะซึ่งน้องก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้
แชร์ 2 ใช่ค่ะเหมือนกันเลยแต่จริงๆก็ไม่เล็กนะคะจริงๆว่าเราว่าเหมาะนะสั่งแค่ที่หนึ่งแล้วแชร์2ดีกว่า
ใช่
อืม
ก็เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะ
เอาพริกไทยดำไหม
อือ
นี่ตรง
อยู่ตรงโน้นด้านโน้น
เพราะมันน่าจะอร่อยนะมันน่าจะเป็นเหมือนข้างบนมันเป็นเหมือนชีสให้เราเลยอะเราว่า
เป็น French but เป็น อยู่แล้วนะคะ
อืมอร่อย ที่เราว่าอาหารเขาอร่อยนะ
อืม
ข้างหน้ามันเหมือนเป็นเหมือนขนมปังอะค่ะแล้วมันก็เหมือนแบบใส่ชีสให้
อืมอร่อย
อืมอร่อย
เป็น ก็เป็นขนมปังเนาะแล้วก็ขนมแล้วก็วางชีสด้านบนแล้วเหมือนแบบเอาไปอบอีกรอบหนึ่ง แบบร้อนๆเลย
โต๊ะข้างๆเรามี Happy Birthday
อืม
นี่นะคะ
อร่อย
อร่อยเลยอะอร่อยเลยนะ อืมชอบอะ เรารู้สึกว่า
ไม่เค็มมาก
เรารู้สึกว่าอาหารเขาดีอะแองจี้
ถึงแม้ว่าเราจะเผลอใส่เกลือลงไปในรอบแรกก็ตาม
อืมอยากบอกว่า Onion Soup อร่อยมากเลยอะ
ใช่ไหม
อร่อยจริงๆนะคือเหมือนแบบ รสชาติแบบได้เลยอะ คือแบบถ้ากินกับ ไอ้เนี่ยฉันว่าโอเคเลยนะ ขอจิ้มหน่อย อื้อฮือผ่านผ่านเลย อาหารเขาอร่อยเนาะ
อืมอร่อย ร้านนี้นะเข้ามาในร้านแล้วนะคะบรรยากาศเหมือนหลุดมาอยู่แบบ อีกประเทศหนึ่งเลยอะ
อืม ก็เหมือนตามชื่อเขาเลย New York Steakhouse
อื ม ไปต่อกันที่เราคงต้องเริ่มที่ oyster แล้วล่ะเพราะว่า
ใช่ oyster เลย
oyster มารอเรานานมากแล้วนะคะ oyster ที่เนี่ยขายเป็นตัวนะไม่ได้ขายแบบทีแบบเป็นโหลเป็นแบบอย่างนั้นนะคะก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน
มาเป็นถาด
เดี๋ยวส่งใส่รูปให้ดูดีกว่านะไม่กล้าถือ
แต่เขาดีนะเขาขายแบบ number two มันจะตัวใหญ่นิดนึง
ใช่แล้วมันก็จะ เนื้อแน่นนะคะอันนี้
ใช่ชอบมากชอบมากนี่นะคะโอเค นี่นะคะ น่ากินมาก
เราจะเป็นสายใส่เลมอน กับ vinegar
ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยค่ะ อันนี้จะเป็นสายไทย สาดน้ำจิ้มซีฟู้ดเท่านั้นที่ต้องการทาบาสโกไหมคะ
แต่ตัวไม่ได้ใหญ่เท่าตอนนั้นที่เราไปกินที่
ตอนนั้นเรากินครึ่งโหลอะถ้าจำไม่ผิด
แต่ตัวมันจะใหญ่กว่านี้อันนี้คือมันเหมือนมันใหญ่แต่เปลือกตัวมันไม่ค่อยใหญ่ขนาดนั้นนะคะ
ใช่ใช่ใช่ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ที่เราไปกินล่าสุดแล้วอร่อยคือที่นี่ไม่ใช่ที่นี่ค่ะไม่ใช่ Royal Kid เราจำผิดแบบเธอ
อืม
ที่อะไรนะที่เมดิเออนันตราที่เรากินอ่ะเออตัวนั้นน่ะอร่อยมาก
อื มๆๆๆ
ขอบคุณค่ะโอเคได้ค่ะนี่ เราก็จะเป็นสายแบบไทยๆนิดนึงนะคะใส่เลมอนแล้วเราก็เสิร์ฟด้วยแบบ
อืม เป็นไงคะ
อืม ก็ได้อยู่แต่ก็ไม่ได้แบบเหมือนเจ้านั้นเนาะ
อืม คือที่นู่นที่เราไปทานนะ Cafe Rosalie มันจะแบบ หอยมันจะมีความแบบ creamy นิดๆอะอันนี้มันเหมือน
อืมไม่ใช่
ตัวมันค่อนข้าง จ่องจ่อยอะตัวมันผอมอะมันผอมอะ
มันใสไหมมันใสเนาะ อืม
ก็เลยอาจจะไม่ได้แบบว้าวซ่ามากนะคะเดี๋ยวขออันนี้ก่อนนะคะ ค่ะก็มาต่อกันที่สลัดนะคะวันนี้เราสั่งเป็นตัว spinach สลัดนะคะก็เป็นสลัดน้องสลัดหน้าตาแบบนี้อุ๊ยเหมือนมีลิงเหมือนมีไฟส่วนตัวเลยดูดีมากเมื่อกี้น่าจะยกตั้งแต่แรกเนาะ
ใช่ ใช่ ไฟตั้งที
ไฟลงเลยนะคะก็เป็นสลัดspinach คือผักขมเหรอใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
ใส่ด้วยโรยด้วยเบคอนบิด
ดิฉันว่าแบบตัวเนี้ยมันดูแบบอร่อยสุดเลยในบรรดาสลัดเขาทุกตัว
อืมแล้วก่อนทานเราก็จะคลุกทุกอย่าง
อืม
อืม
อร่อยไหม คือมันจะแบบนัวๆอะฉันชอบแบบเนี้ย
อืมๆ
มันนัว
ปกติผักขมมันจะมีกลิ่นนะแต่อันนี้มันเหมือนไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไร
ๆอร่อยมาก อร่อยจริง
อืม
มันไม่เปรี้ยวนะคะน้ำสลัด
เรารู้แล้วเหมือนเขาเอาแบบ แอบเอาผักขมไป warm นิดหนึ่งให้มันแบบ
อืม
ไม่มีกลิ่นผักขมนะคะ
อืม
สลัดมันก็จะแบบอุ่นๆหน่อย อร่อยนะ
อร่อยค่ะอันนี้
อืม
จานนี้เราชอบเนาะ เนาะ
อืม
กินได้เรื่อยๆ
อืม
ไม่ได้เปรี้ยว แล้วก็ไม่ได้แบบว่ามันเลี่ยน
อืม ก็คือกินสบายๆ joy ๆแต่ก็ไม่ได้แบบว่าช่วยเรื่องการแบบเปิดต่อมรับรสหรืออะไรมากมายนะปกติ เพราะด้วยความที่ว่า spinach อะเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเนาะบางที่เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมากับน้ำสลัดที่เป็นแนวสไตล์ balsamic เพื่อเป็นการแบบ ให้มันเปรี้ยวๆเปิดต่อมรับรสเนาะแต่อันเนี้ยก็จะแบบไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อย
อืม
แล้วความเก๋ของนี้อย่างหนึ่งนะคะคือเมื่อเรามาถึงแล้วอะจะมีพนักงานที่คอยประจำโต๊ะดูแลเราเขาก็จะมาแนะนำตัวก่อนว่าสวัสดีค่ะชื่อนู่นนี่นั่นนู่นนี่นะคะจะมาดูแล
อืม เหมือน butler อะ
ลูกค้าโต๊ะนี้อะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
อืมเหมือน butler เลยนะคะ ใครที่มาแล้วแบบต้องการความ private ส่วนตัวเนาะ
อืม
อืม คือโอกาสพิเศษพิเศษมาฉลองได้เลยอะดูดี
ค่ะก็ในที่สุด main เราก็มาแล้วนะคะแองจี้สั่งเป็นตัวสเต็กเนื้อไปเพราะว่าเรามาร้าน New York Steakhouse เราก็น่าจะต้องสั่งสเต็กเนื้อนะคะก็เลยสั่งออกมาเป็นสเต็กยกไม่ไหวเพราะมันร้อนมากนะคะแล้วก็ค่ะก็ก่อนทานนะคะเขาก็มีมาถามว่าเฮ้ยอยากได้มัสตาร์ดไหมคะเราก็บอกอาลองดูก็ได้มัสตาร์ดมา3อย่างจ้ะ
ใช่ค่ะ
<chuckles> งงไปหมดนะคะ
งงใช่
เออแล้วก็ความเก๋อีกอันหนึ่งก็คือ ขอโทษนะจานมาเป็นอย่างงี้เลย ความเก๋นะคะเป็นน้องเป็นหัว
เราว่าคือเขาทำเหมือนแบบอเมริกันจริงๆอะคือเหมือนแบบว่าทำแบบอเมริกันจริงๆใช่นี่ก็จะเป็นแบบ
Buffalo อืม แล้วดูมีด พร้อมสวบ ตลอดเวลานะคะมา
อืม
ลองชิมกัน
ใช่
ขออนุญาต
คือวันนี้แองจี้เขาสั่งเหมือนเป็น on-site เป็นแบบโฟกาด้วยเพิ่มเข้ามาเป็น
ใช่
add-on
ใช่ค่ะ
นะคะ
อันนี้ขอเอาออกมาก่อนนะ
ได้ เดี๋ยวดูนะคะว่ามันจะแบบ medium rare อย่างที่เราแบบสั่งไปหรือเปล่า
อื
โอ้ medium rare เลยค่ะ
ม
นี่
juicy มาก
juicy มาก ต้องอร่อยอ่ะ
แล้วทานคู่กับ
ดูแล้วอ่ะ โฟกา
ฟัวกราเธอ่
ใช อันนี้เราจะบอกว่าที่เขาเสิร์ฟมาที่มันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยมันเป็นไข่นะคะเขาเรียกว่าเป็นไขกระดูก
อันนี้เป็น bone marrow เดี๋ยวให้ดูสักครู่
ใช่ใช่ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะเป็นแบบ
อันนี้จะเป็น นี่นะเป็น
ใช่ มันต้องคนชอบด้วยนะอย่างเงี้ย มันเป็นไขกระดูกนั่นแหละ แต่บางคนชอบเขาจะชอบเลยค่ะมันจะมีกลิ่น มีกลิ่นแบบว่ามีกลิ่นเลย
ขออนุญาตชิมเลยนะคะก็ เนื้อคือแบบ ไม่รู้ว่ามีดคมหรือว่าเนื้อนิ่มนะคะไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวขอ
Pepper นะจ๊ะเดี๋ยวเป็นเกลืออีก
แบบ โอเค เดี๋ยวพลาดอีกนะคะเมื่อกี้พลาดไปแล้วทีนึง ซอสคือสามารถที่จะสั่งเลือกได้นะคะก็จะมีทั้ง peppercorn มี garlic butter มีอะไรอีกก็ไม่รู้นะจำไม่ได้ละ
แต่วันนี้เราเลือกเป็น peppercorn
peppercorn
อืม ไม่เหนียว
อืม
อร่อย นุ่ม นุ่มมาก
นุ่ม แต่
โฟกาคือดีเลยนะ
แต่ก็ยังมีความเป็น US เนื้อ US อะมันจะมีความมันจะไม่ได้นิ่มนวลชวนฝันเหมือนแบบ สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
แต่อร่อยดีนะคะ
อืม
ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ได้แย่
แอบชิมกับ
ได้
มัสตาร์ด
เป็นไงบ้างคะ
อืม
ดีไหม เนื้อเขาดีนะคะเนื้อเขาดีแล้วก็โฟกาก็ดีมาก
อืม
สมกับเป็นนิวยอร์กสเต็ก
เราจะชิมตัวต่อไปจะชิมตัว bone marrow ว้าย
จริงๆ bone marrow ต้องคนชอบนะ เพราะจริงๆอ่ะมันคือเขาเรียกอะไรดีอ่ะ
อืม
มันเหมือนเป็นมันเนื้อเออูมันไขกระดูกเหมือนมันเนื้อ
มันคือไขกระด ก อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
บางคนเขาบอกมันจะมีความกรอบข้างบนอ่ะมันจะเหมือนกรอบๆข้างใน
ไม่เหมือนเขาใส่อะไรสักอย่าง crispy crispy ด้านบนก็เลยทำให้มันกรอบนะคะ ก็
จริงๆสายเนื้อจริงๆว่าห้ามพลาดนะร้านเนี้ยเป็นหนึ่งในร้านที่เราต้องมา
อืม
นะคะ ต่อไปเราชิมมินี่ไหมกุ้งไหม
อร่อย
กุ้งไหมคะ
เชิญค่ะ
ดีมากๆเลยเฟอเพราะอะไรป่ะมันไม่มีเม็ดออกมา มันก็จะแบบบีบไปแล้วก็การที่มันมีไม้จิ้มอย่างนี้นะทำไมว่ามันจะทำให้มันบีบง่ายขึ้น โอเคค่ะนี่เรียบร้อย ไม่มีข้าว แต่อร่อยดูน่าจะต้องอร่อย ไงบ้างคะ ดีไหม
อืมกุ้งมันหวาน
กุ้งเขาดีอะสด
อืม กินกับ
สลัดที่แนบมาดีมาก
อืม
เอาไหม
Garlic butter ก็อร่อยนะไม่ได้เลี่ยน
จริงเหรอคะ อืมอร่อย
อืม
มันกุ้งสดๆอ่ะ มันก็เลยดี ดีไปหมดนะคะดีไปหมดจริง
อืม
ๆหวั่นใจเพราะว่า กินอาหารในโรงแรมเนาะ ของทะเลก็จะไม่ค่อยสด
อืมดูสิดูความแบบ มันแบบ มันแบบนั่นมากอะ juicy สุดๆค่ะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวร้านอาหารนะคะ
ค่ะ
New York Steakhouse นะคะที่อยู่ที่โรงแรม
ใช่ค่ะ JW Marriott ค่ะ
ใช่ค่ะก็แถวสุขุมวิทนะคะแต่แบบว่าเป็นร้านที่แบบมันเหมาะกับโอกาสพิเศษจริงๆอะถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอยากจะมาดินเนอร์มาจิบไวน์ตอนเย็นดินเนอร์คือบรรยากาศดีมากอาหารอร่อยมากนะคะแล้วก็สมราคาแล้วกันคือไม่ได้ถือว่าราคาแบบว่าถูกก็คืออยู่ในคุณภาพที่แบบสมกับราคานะคะแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อืมสมราคาสมราคา ใช่ค่ะ
โรงแรมเนี้ยอาจจะมีข้อเสียนิดนึงนะคะ ที่เป็นข้อเสียแบบภายนอกร้านอาหารนิดนึงก็คือรถมันติดมากตอนเย็น
มาก อืม
อยากแนะนำว่าถ้าจะมาให้วางแผนการเดินทางมาดีๆ เพราะว่าเนี่ยสายไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ใช่ๆชั่วโมงจริงๆคือแบบมาแบบรถติดมาก
แล้วแองจี้ก็ต้องมาก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าเพื่อที่จะให้มาตอน 6:30แองจี้มาถึงที่นี่ 5:30
อืม
คนนี้มาถึงนี่ทุ่มครึ่งเลย เพราะว่า
ใช่
ทางที่เราก็ออกมาจากสถานที่ที่แบบไม่ได้ไกลจากที่นี่มาก แต่รถมันติดมากจริงๆตอนเย็นนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อยากจะ remind ไว้กับทุกคนเลยถ้าเกิดใครจะมาที่นี่นะคะ
ได้
หรือว่าจะมาด้วยรถขนส่งสาธารณะ หรือว่าจะมาด้วยแบบแว้นมอไซค์มาก็อาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถามว่าความประทับใจโรงแรมนี้เราโอเคนะเรารู้สึกว่าอาหารมันดี แต่ว่ามันไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงอย่างตัว Fine de Claire อะไรอย่างเงี้ยแล้ว oyster มันอาจจะไม่แบบว้าวว้าวว้าวมากแต่ไม่ได้แย่นะคะ แต่เราก็รู้สึกว่ามันมีที่อื่นที่แบบ
ดีกว่านี้ใช่ๆ
ว้าวกว่านี้เนาะ
ไม่หรอกเราว่านะคือแต่ละที่ร้านอาหารเนี่ยเขาก็จะมีตัวที่เขาอร่อยแล้วก็มีตัวที่แบบธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าโดยรวมเราชอบ
อืม อืม อืมก็ถือว่าเราชอบ
เพียงแต่ว่าอาจจะแบบบางตัวเราอาจจะเจอที่อื่นที่ดีกว่านี้ใช่
ใช่แล้วก็ที่เนี่ยด้วยความที่มันชื่อ Steakhouse
ใช่
มากินสเต็กค่ะ ไม่ต้องไปกินอย่างอื่นนะคะ
ใช่ค่ะใช่ ห้ามกินอย่างอื่นเลยสเต็กอย่างเดียว
ซุปก็อร่อย จริงๆสลัดก็อร่อย
ใช่ค่ะ
จริงๆก็
ค่ะ
ไม่ได้ห้ามว่าห้ามกินอย่างอื่น แต่ว่า
อือๆ
อยากให้มาลองดูแล้วกันมาแบบมาสัมผัสประสบการณ์ experience เนาะแล้วก็
ใช่มาเถอะอืม
butler น่ารักนะคะพนักงานน่ารักมากนะคะ
ค่ะ
ก็ฝากไว้แบบนี้แล้วกันนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะแองจี้และ
ค่ะ นี้จริงค่ะ
ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะจาก New York Steakhouse นะคะRoyal
ใช่ค่ะ
Marriott
JW Marriott สุขุมวิทซอย2นะอย่าไปผิดนะอืมใช่
งงไปหมดแล้ว จะเด ไม่งั้นเดี๋ยวไปผิดนะคะ JW Marriott สุขุมวิทซอย2นะคะ ร้าน New York Steakhouse ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ
ค่ะ บ๊ายบาย